มากันที่วันที่สามแล้วนะครับผมนะคิดว่าสองวันแรกเนี่ยไม่น่าจะยากเกินไปนะครับนะก็ Day สามนี้ก็ยังไม่ยากเกินไปเช่นกันนะครับคราวนี้จะมาให้เล่นเพลงง่ายๆแล้วนะครับผมก็เน้นย้ำเหมือนเดิมว่า คอร์สเนี่ยเป็นมินิคอร์สที่เหมาะสำหรับเริ่มต้นเล่น fingerstyle นะครับคือเล่นเพลงในคอร์สเนี่ยให้ได้ก่อนหรือเพลงของวันนี้ที่จะสอนนะครับมันจะทำให้ต่อยอดในเรื่องอื่นๆได้ง่ายจะมีพลังนิ้วนะครับในการเล่นต่อไปได้ง่ายนะครับนะถ้าพร้อมแล้วนะครับมา ครับเพลงที่จะมาให้ลองเล่นนะครับ เพลงง่ายๆนะครับที่แนะนำนะครับก็คือเพลง Twinkle Twinkle Little Star นะครับนะก็จะเป็นการจัดระบบนิ้วง่ายๆนะครับดูจากตัวแท็บเนอะตัวเลขก็จะไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายนะครับ อืม แต่นี้พาไปดูนะครับทีละจุดเลยเวลาที่เราเจอแท็บกีตาร์เนี่ยเราต้องดูอะไรก่อน อ่ะชื่อเพลงด้านบนด้านซ้ายบนนะครับ Standard Tuning นะครับก็คือการตั้งสายแบบปกติ นะที่เราตั้งกันที่เราตั้งกันเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็เพลงนี้เราจะเห็น quarter note นะครับเราเห็นตัวโน้ตไหม นะครับโน้ตตัวสีดำนะครับเท่ากับ เก้าสิบเก้า นะครับหรือ quarter note ภาษาไทยก็คือโน้ตตัวดำนะครับ อันนี้ก็คือความเร็ว เก้าสิบเก้า บี พี เอ็ม นะครับนะก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ซ้อมให้มาถึงความเร็วตรงนี้ให้ได้นะครับ คราวนี้มาดูห้องดนตรีนะครับนะเรามาที่บรรทัดนะครับที่เป็นแท็บด้านล่างนะเราจะเห็นสองกับศูนย์นะครับอยู่ในแนวตั้งแนวเดียวกันนะ นี่คือการดีดพร้อมกันนะครับก็คือการดีดเส้นเบสเส้นที่ห้าแล้วก็ นะครับกดเส้นที่สามช่องที่สอง นะ ดีดอย่างนี้นะครับ นะ ผมจะเล่นห้องแรกให้ฟังก่อนนะครับ อืม นะครับ โดยนะครับแต่ละตัวเล่นยังไงตัวแรกเลยเนี่ยก็จะมีเส้นเบสนะครับแล้วก็เลขสองนะครับบนเส้นสามเนี่ยอยู่ในแนวตั้งแนวเดียวกันอันนี้คือดีดพร้อมกันนะครับ นะ ตอนที่ดีดพร้อมกันเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถที่จะแบบ แบบดีดเบสได้แบบปกติที่เราไป พักที่สายล่าง นะแต่ก็ให้ พอมีน้ำหนักบ้างประมาณหนึ่งนะส่วนเส้นสามก็เกี่ยวระวังมืออย่าลอยนะครับ สอง สอง ผมเริ่มต้นที่ชี้กับโป้งนะแล้วสองตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นนิ้วกลาง นะ สลับนิ้วไว้แล้วก็ตัวต่อไปเป็นศูนย์ ศูนย์อีกตัวหนึ่งในแนวตั้งแนวเดียวกันเส้นห้าเส้นหนึ่ง ตัวนี้ใช้โป้งกับนางครับ แล้วศูนย์อีกตัวหนึ่งเนี่ยบนเส้นเดียวกันเนี่ย ก็แนะนำให้สลับนิ้วเป็นนิ้วกลางครับ อย่าลืมนะครับเล่นให้เสียงมันออกมาพร้อมกันก่อน อืม นะเพราะนี่มันมีเบสแล้วก็เมโลดี้นะครับผมเล่นพร้อมกันละ นะเอาให้ชัวร์นะครับ นะ ห้องต่อไปนะครับ พอเราเล่นห้องแรกเนี่ย ตรงครึ่งหลังอะที่เป็นเส้นเปล่าเนี่ยครับเราจะสามารถยกมือไว้ได้เพื่อให้นิ้วกลางเนี่ยเตรียมมากด นะ เส้นที่ หนึ่งช่องที่สองนะครับของห้องที่สองได้ นะแล้วเราดีดเบสเส้นสี่ นะพอเป็นเส้นหนึ่งดีดซ้ำสองครั้งเนี่ยผมก็เริ่มที่นิ้วนางเหมือนเดิมเบสกับนิ้วนาง แล้วก็นิ้วกลาง แล้วก็จบด้วยศูนย์ ศูนย์นะครับอันนี้นางกับโป้ง ห้องสองนะครับ ผมเล่นช้าๆตั้งแต่ห้องแรก นะครับ นี่คือประโยคแรกละเวลาซ้อมเนี่ยซ้อมเป็นประโยคแบบนี้นะครับมันจะง่ายเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเก็บทางนิ้วให้หมดนะครับในบรรทัดแรกให้หมดก่อนนะต่อไป นะครับห้องสามนะมันเป็นเลขสามแล้ว ตรงนี้ผมก็แนะนำเป็นนิ้วก้อยนะครับนะแล้วก็นิ้วอื่นลงไปด้วย สาม สามนะครับสามตัวแรกมีเบสด้วยสาม สาม นะถ้าคนแรงไม่ไหวจริงๆนิ้วนาง นะ สาม สามแล้วสองเป็นนิ้วกลางครับแล้วเบสเส้นห้า ห้องสามช้าๆอีกทีนะครับ อืม อีกเรื่องหนึ่งก็คือการสลับนิ้วนะครับ อย่างเส้นสองเนี่ยเราจะเริ่มนะครับดีดที่นิ้วกลางเนาะ เวลาเราดีดสาม สามก็เป็น กลางชี้ นะพอเปลี่ยนช่องก็เป็นกลางชี้เหมือนกัน นะแล้วห้องที่สี่ครับ เส้นเปล่า ตอนที่เราดีดเส้นเปล่าแล้วยังไม่ได้กดอะไรเนี่ย เราก็ควรที่จะทำมือที่พร้อมสำหรับเล่นโน้ตนะครับ ตัวที่จะต้องเล่นในอนาคตไว้นะครับ อย่างตรงนี้ก็คือตรงเส้นที่สามช่องที่สองนะครับ โน้ตตัวสุดท้าย ของห้องที่สี่เลยนะครับ เราอย่า นะครับ แตกมือออกไปนะครับ นะ ตอนที่สายสองผมยังสลับเหมือนเดิม กลางชี้ แล้วจบด้วยโป้งกับชี้มือขวานะครับ มือซ้ายแทนนิ้วกลาง อืม บรรทัดแรกนะครับ ผมไปช้าๆ ผมไปช้าๆนะครับ พร้อมกับเมทรอนอมที่หกสิบนะครับ เดี๋ยวผมนับนำให้ one two three four นะครับ ก็คือเก็บทางนิ้วให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จัดระเบียบนิ้วก่อนนะครับ ว่าจะดีดนิ้วโป้งตรงไหนนะครับ จะใช้มือซ้ายนะครับ กดอะไรยังไงนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะมีความที่กังวลโน้ตในอนาคตมากเกินไปจนโน้ตตัวแรกเนี่ยแบบ อ่ารนๆยังไงเป็นประมาณนี้ แบบอาจจะรีบเล่นอะไรแบบนี้แบ่งนะครับจังหวะนะครับให้ได้นะครับ คราวนี้มาบรรทัดที่สองนะครับ ห้องห้า ผมลองเล่นทั้งบรรทัดให้ฟังก่อน สังเกตว่าจะเป็นการเล่นประโยคนึงเนี่ยแต่ซ้ำสองรอบนะครับก็คือค่อยๆถอยนะครับเมโลดี้ลงไป นะ ตัวแรกนะครับศูนย์กับ ศูนย์เส้นห้ากับเส้นหนึ่งนะครับโป้งกับนางนะครับมือขวา นะแล้วศูนย์อีกตัวหนึ่งผมจะใช้ กลางนะครับนางกลาง นางกลาง นางกลางแล้วสามเส้นสองใช้นิ้วอะไรเอ่ย ใช้นิ้วอะไรเอ่ยทุกคน นิ้วก้อย นะโดยเส้นสอง สองโน้ตติดใช้กลางกับชี้นะครับ ห้องที่ห้านะครับผมช้าๆให้ดู ขยับมือซ้ายให้น้อยเข้าไว้นะครับ พอไปห้องที่หกนะ ใช้นิ้วกลางลง นะ คราวนี้ลองเล่นนะครับห้องห้าห้องหกนะครับ นะลองดูนะครับ แล้วห้องเจ็ดห้องแปดนะครับก็เล่นซ้ำเหมือนกันนะ <laughs> เล่นซ้ำเหมือนกันเลย นะครับ ห้องห้า ชึบ อืม แล้วห้องต่อไปครับห้องที่เก้าหรือบรรทัดสุดท้ายนี้เล่นเหมือน บรรทัดที่หนึ่งเลย นะคือแทบไม่ต้องสอนแล้ว <laughs> ก็คือว่า เล่นเหมือนบรรทัดที่หนึ่งเป๊ะๆเลยนะครับโอเคกระบวนการการซ้อมเนี่ยครับผมในขั้นตอนแรกเนี่ย เรานะครับควรจะ ไล่ทางนิ้วให้หมดก่อนว่าเราจะเล่นยังไง นะแบบจัดระเบียบนิ้วนะครับทั้งหมดเลยว่าโอเคเดี๋ยวสองตรงนี้จะกดด้วยนิ้วตรงนี้นะ แล้วมือขวาจะดีดจำจังหวะตื้อตื้อตื้อ อืม นะแบบจัดระเบียบนิ้วนะครับให้หมดเลยนะครับอย่างเพลงนี้ประโยคไม่มีอะไรมากนะครับเน้นจัดนิ้วให้ถูกต้องนะครับพอทุกคนเล่นแบบช้าๆได้แล้วนะครับผมแนะนำให้เล่นกับ metronome นะครับโดยที่ผมจะ ตั้ง metronome เป็นสามระดับนะครับผมก็จะมีหกสิบนะครับแปดสิบแล้วก็เก้าสิบเก้านะครับคือการซ้อมเนี่ยเราเล่นห้าสิบห้าให้มั่นใจก่อนไม่ต้องรีบเลยครับอยู่กับห้าสิบห้าไปหลายๆวันหลายๆอาทิตย์ก็ได้ เล่นจนมันไม่กลัวครับเล่นจนมันแบบไม่กังวลเรื่องโน้ตต่อไป หรือถ้าโน้ตตัวไหนที่เรารีบไปหรืออะไรแบบเนี้ยปิด metronome ก่อนแล้วก็ซ้อมช้าๆจี้กับตรงนั้นนะครับอย่างเช่นห้องที่สองเราไม่ถนัดเลยเอ๊ะห้องที่สองจัดนิ้วไม่เป็นระเบียบอะไรแบบนี้เลยเนี่ยซ้อมกับตัวเองก่อนจัดนิ้วให้เรียบร้อย จะเอานิ้วไหนดีด จะเอานิ้วไหนลงนะครับ ค่อยๆทีละอย่างนะพอได้ละ เริ่มกับ metronome ทีละบรรทัดนะครับ ทีละสองบรรทัด สามบรรทัดไปเลยก็ได้ และถ้าพร้อมแล้วรู้สึกมั่นใจแล้ว ก็เดี๋ยวเล่นพร้อมกันนะครับ รอบแรกจะเป็น หกสิบ บี พี เอ็ม ก่อนนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวทำไว้นะครับผมให้นะครับมาทวนเล่นตามนะครับ หกสิบ บี พี เอ็ม one two three four ความเร็ว แปดสิบ บี พี เอ็ม one two three four ต่อไปความเร็ว เก้าสิบเก้า นะครับผมนะ ผมฮัมนะครับ <laughs> เพื่อให้จูนความเร็วก่อนสักนิดนึง สาม สี่ ตาดาตาดาตาดาตา ตาดาตาดาตาดาตา พร้อมแล้วนะครับ ไปพร้อมกัน one two three four อืมเป็นไงบ้างครับ อืมค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับไอ้ความเร็ว แปดสิบ เก้าสิบเก้า เนี่ยไม่ต้องรีบเลยนะครับ ไปทีละนิดนะครับ เล่นกีตาร์เนี่ยได้วันละนิดเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับนะวันละนิดนะเชื่อผมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับร่างกายนะครับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องรอบ้างนะครับ ซ้อมนะครับให้พัฒนาเร็วนะครับทำให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ซ้อมให้เมื่อยสักนิดหนึ่งนะครับ การเมื่อยเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับสร้างกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับการเล่นกีตาร์นะครับตามมา อยากพัฒนานะครับได้เยอะนะครับได้เร็วขึ้นเนี่ยอาจจะต้อง อ่าแบ่งเวลานะครับชั่วโมงในการซ้อมที่เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องนะครับดูเรื่องของความเมื่อยล้านะครับ อาการบาดเจ็บนะครับในการซ้อม ถ้าใครจบตรงนี้ไปได้เนี่ยก็แนะนำว่า เวลาจะหาเพลง fingerstyle ก็เริ่มจาก พวก easy fingerstyle ก่อนนะครับนะก็จะเริ่มนะครับเห็นตัวเลขนะครับที่ เยอะมากขึ้นนะครับ มีช่องอะไรหลากหลายมากขึ้น ซึ่งที่ผมเน้นย้ำเนี่ยก็คือว่าเล่นเพลงเนี่ยนะครับ Twinkle Twinkle Little Star เนี่ย ให้แม่นเลย ให้มันเป็นเพลงที่แบบเราไม่หลุดเลย ให้มันมีความรู้สึกนี้ก่อนสักหนึ่งเพลง แล้วเราจะรู้ว่าเวลาที่เราซ้อมเพลงอื่นเนี่ยเราต้องซ้อมมาถึงตรงไหน และเมื่อเราไม่ได้เราจะต้องทำยังไง ในทุกๆกระบวนการในคอร์สเนี่ยผมจะพยายามแนะนำเสมอว่า เอออย่ารีบ ตรงนี้ถ้าไม่ได้แยกออกมายังไม่ต้อง metronome ปิดไปเลยทำช้าๆไล่นิ้วจะดีดยังไง จะดีดด้วยนิ้วอะไรบ้าง ในจังหวะนี้จะกดอะไรบ้าง ในจังหวะนี้ห้องนี้และในห้องนี้จะทำอะไรบ้าง ไล่นิ้วจัดการนิ้วให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปเรื่องจังหวะนะครับอืมยังไงก็เรียนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำเร็จไหมนะครับคอมเมนต์นะครับกันไว้ให้หน่อยนะครับผมนะแล้วก็กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมได้แล้วก็ใครอยากให้คอร์สต่อไปอะไรยังไงนะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะครับนะขอให้มีความสุขกับ fingerstyle ครับสวัสดีครับ